สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น มาไร่มาสวนเนาะ ก็ วันนี้ก็มาไร่มาสวนเนาะนี่ครับนี่ มาไร่ที่ภูกระบาดนะครับ เอฟ ซี บนเขาเนาะ โอ้ยบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ลมเย็น ลมเย็นคล้ายกับฝนจะตกเนาะแต่มันไม่ตกนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ก็ ฟ้าร้องเนาะ ฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี แต่ก็ อืม มันเป็นยังไงครับ เอฟ ซี มืดครึ้ม มาทุกทีนะครับ เอฟ ซี แต่ไม่ตกนะครับตกตกก็ตกนิดหน่อย นี่มันที่ปลูกก็ ออกเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี ถ้าอีก ถ้าไม่ตกใส่นี่ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี แต่อาจจะตายหมดเนาะมันสำปะหลังนะครับ เอฟ ซี หรือว่าเป็นเพราะย้ายโอ่งหรือว่าเอารางน้ำมาไว้นะครับ เอฟ ซี เนาะ โอ่ง กิ้งมาเลยนะครับ เอฟ ซี โอ่งก็ย้ายมาแล้วเนาะ นี่รางน้ำที่ทำ รองน้ำฝนไว้เนาะเก็บกักน้ำฝนเนาะ เอาไว้พ่นยาหญ้าเนาะ ที่ไร่ที่สวนนี่แหละครับ เอฟ ซี เมื่อวาน ก็ มืดมามืดก็ไม่ตกนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ก็ ฟ้าแลบ ทั้ง ฟ้าร้องเนาะ ตกนิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี มันเป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี ฝนนี่ มันน่าจะตกแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะนี่นี่ครึ้มอยู่นะครับในวันนี้ก็ เสียงลมก็แรงนะครับบนเขานี่ ลม หนาว ถ้านั่งนานๆนะครับ เอฟ ซี อยู่บนเขาตรงนี้นี่หนาว ดังนั้นก็ได้ก่อไฟเนาะ ผิงเอานะครับ เอฟ ซี ถ้ามันหนาวจริงๆนี่ บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี บนภูเขา บนนี่อันนี้ก็คือภูเขาโล้นภูตักมองเนาะ นี่ครับภูตักมองโอ้นี่โน่นก็คือภูถ้ำพระนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ โอ้ เถียงบังเนาะ โน่นครับ เอฟ ซี ไปทางโน้นก็ ไปมุกดาหารเนาะ มองไปตรงนี้นะครับจะเห็นบ้านช่างพงเนาะลงไปนู่น ต้นไม้มันกันเนาะ มองไปเห็นบ้านช่างพงบ้านผมไม่ค่อยเห็นหรอกครับเพราะว่าสีหลังคามันไม่เหมือนกัน มันไม่ขาวเนาะมันสีน้ำเงินเนาะ ต้นไม้ก็ต้นมะม่วงมัน ปลูกต้นมะม่วงข้างบ้านเนาะก็เลยไม่เห็นนะครับพี่ซีนี่ นี่ส่วนนี้ออกไปโน่นนะครับพี่ซีมันจะเป็นโคกเนาะ โคกที่เป็นป่าเห็ด ป่าเห็ดละโงกป่าเห็ดเพาะป่าเห็ดผึ้งเนาะ ช่วงนี้มันยังไม่ออกนะครับพี่ซี เพราะว่าฝนตกนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าจะได้ไปส่องอึ่งนะครับพี่ซีโอ้ย ไม่ตกสักทีเนาะ อาจจะได้กินต้มอึ่งอร่อยอร่อยก็ไม่ได้กินนะครับพี่ซี รอฝนนี่มานี่มันกี่วันแล้วเนาะไปให้ฝนตกแรงๆเนาะ ขึ้นเขาเมื่อวานนี้ก็ลงมา คิดว่าจะขึ้นไปส่องอึ่ง ว่าจะได้ย้อนกลับขึ้นไปอีกครั้งไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับพี่ซี เพราะว่าฝน ไม่ตก ตกนิดหน่อยเองนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่นั่งอยู่ที่เถียงนาเนาะเถียงไร่เนาะเถียงไร่เถียง สวนยางพารานะครับพี่ซี นี่ โอ้วันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนาะ นะครับ นี่ นี่รางน้ำที่พวกผมทำเนาะเอารองน้ำฝนไว้ <coughs> ใส่โอ่งมันโอ่งขาวนี่ เอามาจากโน่นนะครับพี่ซี ไปกิ้งมา สามคนกิ้ง ทีแรกว่าจะใช้รถไถดันเนาะครับพี่ซีเนาะ กลัวกลัวมันแตกเนาะกิ้งเอาทีนี้ กิ้งก็กิ้งง่ายเนาะครับพี่ซีเนาะ กิ้งโอ่งแต่กลัวมันแตกอย่างเดียวนะครับพี่ซี นู่นแหละครับบ้าน ที่บ้านผมบ้านกกตูม บ้านกกตูมอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้บ้านช่างพงอยู่โน่นอยู่ ฝั่งโน้นเนาะโอ้ย ผมว่าขี่รถขึ้นมานี่ก็ ไม่นานเนาะ ขึ้นมาไล่นี่ไม่นานขี่ไม่ไม่นานก็ถึงแล้วครับซี นี่ครับมันจะลำบากขึ้นเขาตอน ขับมอไซค์เนาะมันได้ใช้ เกียร์หนึ่งขึ้นเนาะเกียร์หนึ่งเกียร์สอง หนทางก็โอ้โหสุดยอด นี่ครับ บรรยากาศชมวิว วันนี้ก็ ขึ้นมา ต่อ ทำเถียงต่อไปอีกนิดนึงนะครับพี่ซีต่อด้านบนเนาะ เพราะว่าไม่ให้ กลัวฝนสาดเนาะก็เลยด้านหน้าด้านหลังเนาะครับตรงนี้ ไม่ให้ฝนสาดเข้ามาเนาะเวลาฝนตกมาด้านทางด้านนี้ก็ จะไม่ได้สาดเข้าใส่ตรงเถียงเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศที่บ้านผม <coughs> ช่วงนี้ ไม่รู้ร้อนไม่รู้ ฝนเนาะ นี่ ช่วง เช้าครับมานี่นี่ผมว่า มันแดดออกแล้วนะครับพี่ซี เปลี่ยนปุ๊บ กลับมามืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกโอ้ยไม่เห็นฝนเลยทีนี้ ดูข่าวเนาะว่าจะฝนตกพายุเข้าไม่มีเลยนะครับ เอฟ ซี มีนิดหน่อยเนาะเมื่อวานนี้ก็ตกอยู่ที่บ้านพังแดงเนาะทั้งลูกเห็บทั้งฝนโอ้โหสุดยอดที่นู่นแต่บ้านผมทำไมไม่ตกเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่แหละครับ ชีวิตประจำวันของคนทำไร่ทำสวนเนาะไปอย่างนี้แล้วครับ เอฟ ซี เปลี่ยนจากไร่ขึ้นหาอยู่หากินบนเขา หาเก็บผักหวานเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ